โดโดโด อูอูอู โดโดโด
สบายดียามแลงเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน สบายดีตอนกลางคืน
แม่แม่บอกคนหน่อยคนนี้
น้องหำกะหากะ หากะห่างจากอ้วกแน่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ห่างๆเอานมให้กินก็บ่บ่อ้วกปานใด
ไปเป็นไวละบ้านี่ ไปไว
มีออกนำน้อยนึงหั้นแหละพังเบิ่งอาการ อาการก็ยังก็ไข้กว่าช่วงอั่น ตอนค่ำอยู่พอตกกลาง พอเพิ่นให้กินน้ำเกลือแร่
บัตรอันนั้น
ไข้แน่เห็นยิ้มแน่น้องเนย มาหยอกก็เห็นยิ้มแน่ตอนนั้นน่ะโอ้ยคอตกตอเสาะอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่นี่
แบบ <laughs> พ่อกับแม่นี่แนมหน้ากันแบบ เอาจั่งใดดีเอาจั่งใดดีนะ เพราะว่าทางไปอั่นหา
หาหมอ
หาหมอก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลำบาก จุ้ย
น้องเนยก็จนบ่ได้ไปโรงเรียนมื้ออื่นคันฝนบ่ตกนางก็ไปคือเก่า คันฝนตกก็คือสิบ่ได้ไปเพราะว่า คันยามแล้งก็สิได้ไปแทบคุมื้ออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อึ๊บอึ๊บ
แต่คู่น่ะ คู่น่ะบอกให้ขาดโรงเรียนอยู่คู่มืออยู่คู่มือไปมือแรกอะบอกให้ขาดโรงเรียนเด้อ
อือครูก็
เขาจะสิว่าในใดฮะบัด
ครูบ่มีให้ขาดดอกครูให้มาโรงเรียนคุมื้อ
ครูอยากให้เป็นไว้
อือ ครูใจดีอยู่บ่
ใจดีบางทีก็หา
บางทีก็ให้
บางทีก็ใจดี
น้องเนยน่ะนั่งกับไผ
หน้ากับภาษา
กับน้องฟ้าใสบ่ อืม
ภาษานะ
ฟ้าใสเรียนเก่งบ่
ก็บอกเก่งทั้งหมดนะ
อืม
ไม่เก่งของงานอะไรจะเปะเลย
น้ำไข่แน่แล้วลูก
มาปูปูได้นะ
อืมเห็นเว้าได้ก็มีแฮงแน่เฮาก็ได้ ตอนนั้นบ่ปากบ่หยอกหยังก็บ่หัวบ่ยิงบ่อือ <laughs> แม่นเหี่ยวหำน้อยเด้ น้องลงแล้วเนยน้องลงแล้ว
หัวตั้งนะ
อื้อหือแม่ก็ไม่เมื่อยเลยมื้อนี้
กูกู
ใจสวอย
กู เลี้ยงลูกตัวใหญ่ ใช่ไหม จะร้องไห้ ใช่ไหมคือพื้นในที่
ใจก็เบิดแฮงเลยนะเพิ่นก็ได้ บ่อันปานใดบ่หันปานใด
กาละหัน
เสร็จตัวเอามื้อนี้บ่ได้อาบน้ำให้ อย่าจกปากเด้อลูกนะสิว่า
เยะอุ๊บเยะเด้ เยะหันกระน้ำบากนี่เด้
อืม
เยะหอยเอ
เดี๋ยวจุกปากลูก เนยว่าห้องดุกเด้ ดุกเด้ ไอ้ดุกนะ เอื้อยแล้วก็ปูปูแล้วก็พื้อพื้อแล้วก็ปูอยู่ เป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เขามานี่ อาปะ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 โอ้ท่านอนของเพิ่น
ไม่เดือ ปะ ปะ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 
อืม ถวน เช้าไวๆเด้อลูกเด้ออย่าให้น้องแห้งเด้อ
มันหายเอาอีก
อืมหายแล้ว
คือการหากันนะ
เพิ่นก็หูจักหายบ่เพิ่นก็ อันนี้ลูกอันเชียวหันเนี่ย เออสิแทงเอื้อยเพิ่นเอานี่ๆถือกัน มอนขา
แม่ได้เขียวคนน่ะ
อือฝืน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 มันเรื่องกอดเจียวเพิ่น <laughs> ดมตูดมันน่ะ
นี่ต้องนะตูด
เอ้ยระวังเด้อหัวน้องเด้อ
ติ๊บ ติ๊บติ๊บติ๊บ
โถ่กิ้งกระดุมกระดุมกระดุมไปแล้วบ่
ติ๊บติ๊บติ๊บ ติ๊บ
จะ <laughs> อะจิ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 
ตกปุได้ขนม
จุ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 
หาบริคัตเนอะ
กิ้งแล้วอย่างนี้ ตัวอายุสององศา
ดี
เปิดแบบบริเวณแห้งวิธรรมดา เข้ากับอุณหภูมิข้างนอก ยังได้กับบ่คักเนาะเอื้อยนี่เนาะ
เปิดแห้ง
ห้ามเหี่ยวใส่บอนบ่ลูก
ไหน
เดี๋ยวมื้ออื่นแม่จะเอาไปซัก
ห้องคือกันไหน
ตกได้ตกได้ อันนี้อ่ะนี่นี่ นี่ นะ เก่งเพิ่นว่าไป
อ้า อ้าไม่ใช่ทำไมหน่อยเออบริเป็นอ้านะ
น้องเด้อน้องเด้อ
หาบอกสิเอืออ้าว โอ้ยก็ได้ มาหาบอกสิกันอ้า
จุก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  กระตุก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 
แล้วหาบอกอ้าว
อืม
หาบอก
ที่ปูจักสอนเด้เนยเอ้ย
สาม
โผน
จะโน่
ดูงามเอ้ยเนยเนี่ยแพงเจ้าได้ลูก ลูกเอ้ยเนยปูบนนอนให้มางามนะ
อ่ะทำพิษ ได้
ปูสามสอนสี่สอน
ว่าหมออย่ามาขังนะ แพทย์ตัวใหญ่
มื้ออื่นขอให้ฝนบ่ตกก็ยังไคให้น้องเนยได้ไปโรงเรียน
ครูได้สีดาค่ะ
ครูบ่ด่าดอกทางมันเปื้อนครูเข้าใจอยู่ดอก
ฮะ แต่ถ้าครูเนี่ยครูขึ้นมาไว้ ครูขึ้นมาไว้กว่าเท่าไหร่
เข้าแล้วลูกเข้าแล้ว คอยลงลูกคอยลงเออเก่ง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  ไปลูกลูกอย่าไปทางใดลูกก็ไปลูก
หัวตั้งนะ
ใจเพิ่นเพิ่นให้ พอแล้วบ่เนยเอาอีกบ่จักสั้นนี่
อ้าวงามเลยนะงามเจ๋วเลย
สบายดีป่ะลุงเนี่ย
สวัสดีป่าลูกมีแต่เห็ดให้น้องดูสบายดีไปดู
เฮ้ยนะหัวโนหัวโนลูกหัวโน ตู้ลูก
โน่ไหม
เข้าไว้เด้อลูกเด้อ หัก บางคำนี่ก็ป้อนข้าวเพิ่นสองคำมาแล้วจ้ะพี่น้อง ป้อนประมาณสองคำให้เธอกินนี่ ว่าอ้วกออกจน เห็น น้ำเหลืองๆอะนะสงสัยเป็นบี อ้วกออกนะถึงขั้นนั้น
เป็นแบบ ออกแน่เลยนะ
จนบ่เหลือหยัง
คืออันนี้มีสองผืน นะ มีสองผืน
พอแล้วนะเอ้ย
เปิดปุกหนักเอิกพี่น้อง
เอาปูเบิดมื้อเบิดคืนนี่แหล้วนะคะ นอนแล้วบ่มื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ค่อยนอนปานใดนอนเว้นปานใดมีแต่อ้วกมีแต่แหวะ สบายดีพี่น้องแม่ก็ไม่เมื่อยมื้อนี้ เมื่อยนำลูก
เอ้ยก็เหมือนเนาะ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด ใส่แน่มาดูหน่อย จ๊ะ จ๊ะน้องเนยเกิดผิดที่ผิดเวลา แต่ก็เพราะโชคชะตา ได้มาเจอพ่อดาวแม่น้ำ ป่าลุงวะ มาเจอน้องธันวา
เฮาคือมา
น้องเหนือ
ถ้าคือมาเจอได้ อยากรู้ดิ
ไม่รู้เป็น เวรหรือกรรม หรือบุญ <laughs> อาจจะเป็นเพราะบุญ
นี่ไงหัวก็มีตำไงเผื่อแม่ไม่เห็น นี่ไงเสร็จแล้วจุดหน่อยก็กิ้งลงอย่างนี้อ่ะ
อืม จ้าจ้าอย่านั่งค่อยๆเด้อ
เดี๋ยวมือตุดตุดดิ ถ้ามันกินนมคือบอกกิน
อืม
พี่อาจจะ
เพิ่นเพิ่นขั้นนั่นหัวเพิ่นได้โอ๊ยตกตกตก
โอ้ยเพียงนิ่งอยู่เพิ่นที่อยู่บ้านนอก
โอเค
โอ้ยพี่ตามาเลย เอาไปอยู่กลางหมดไหม เอาไปอยู่กลางคุณ เอาไปอยู่กลางคุณ
พูด
เจ้า
หอมไหมหอมไหม หอมไหมว่า ถูกมาผากเลย มาผากโน่เลย
เดี๋ยวนะ
หอมดาวตูดไหม อืมตูดพอได้เด้คือหอมแท้เนาะ
มันทางคือหัวอันแท้
ฮ้อนเธอว่าสบายเธอขาดหนัง เธอจิบจิบหนัง เธออ้วกออกลาย
เสียงมันแมว
จ้าลูก เพิ่นอาจสินอนไหวอยู่มื้อนี้เพิ่น
โอ้เต็มหัวเอือเต็มมือ
บ่ได้นอนเว้น
โอ้เอ้ย อะไรนะ ที่แม่ลงเลย ที่ถือ ก็ ที่ถือ
บ๊ายบายป้าลุงลูก บ๊ายบายป้าลุงขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้
บ๊ายบา
อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อแม่ก็สภาพเมื่อยแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ยขอบใจอยู่ดอก
ย บ๊ายบา ย
บ่มีเวลาแต่งตัวงามดอกพี่น้องเอ้ย
ผมได้ไปใส่
บ่ได้ไปไสอยู่แต่เที่ยงไร่เที่ยงนาเอาลูกชายมีลูกแม่ลูกอ่อนเนาะ เพื่อสิได้นอน
คันมีลูกสองคนนี่ก็ลำบากอีกแบ่งคนละบ่แบ่งคนละ แบ่งคนละคนแล้วบัด
อืม
อันนี้กันไม่น่าก็เอาคน จะจะเอาคนใดเลยนะ
หน่อยบ่ฮู้แท้เลยบ่ทันได้มีสองคนก็เอาเบิดสองเลยว่ากะลูกคือกันนะคะคันมีสอง
อันนี้ลูกชายลูกแม่
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีบ๊ายบายป้าลุงบ๊ายบายนี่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 บ๊ายบายป้าลุง
จุ๊บปะจุ๊บปะจี
บ๊ายบา ยบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อเข้ามาหาชมป้าลุงเป็นห่วงบังหำ ป้าลุงหักแพงบังหำเด้อ
ผิด
ไงมาแล้วสบายดีป้าลุงสบายดีคุณตาคุณยาย
มันสิว่า บ่ได้บ่บ่อยากัไปสบายดีเด้สิบ่เว้าเด้อ
สวัสดีคร บ
อย่าเว้านะ
เดี๋ยวบอกได้ตรงนี้ฟัง ไอ้เนยซ้อนน้องเลย
นี่ค่ะเออมาตีเออ
พี่น้องพบกันไหม
สบายดี.